สวัสดีครับ วันนี้ ช่วง เป็น พ่อครัวที่เป็นตำรวจได้นิดหน่อยมันก็มากับคุณยายครับ เป็นผู้เลี้ยงผมมาเลี้ยงมาแต่ ผมจะจะจะอันนี้
แต่หกเดือน
ว่า
นั่งเป็น
เลี้ยงเลี้ยงยากวะ
แตกปอออกมาหมดศาสตร์สุดยอด หมดศาสตร์หนามึนกะนาด้าน
เลี้ยงยากคนไหนของท่าน
โอ้ยากบ่ยากบ่ตายจังยั่งตัวกู ซักแล้วซักอีกใครแล้วก็ซัก หาผู้สิซ่องก็บ่มีใหญ่ขึ้นมาผู้แต่ผู้ใส่กูบ่ได้ใส่
เอา
ไหว แพ้ไปกัน ความจริงเว้ย
เออแม่เขาไปใส่เขาไม่ได้เลี้ยงบ่
แม่เขาก็ไปหาเงินส่งให้ใส่กินนี่ละแต่พอมันไม่มี
อืม
ไม่มีพ่อ
เรียกมันออกก่อน ใส่มันไม่เข้าไปครับ ย่ายเป็นไขมันความดันบ่ใส่หลาย
เครื่องขวด
ใส่กระเทียมลงไปครับ
ไฟแห้ง
อ๋อ
แห้งยังวะ
โอ้
ออกกำลังกาย
หัวไข่ใส่กระเทียมโอ้หอมกินกระเทียม ใส่กุ้งลงไปนะครับ กุ้งนี่ผมแกะล้างเอ้ยแกะเปลือก อันนี้ล้างไว้แล้ว
แห้งโพ
เราบ่เลี้ยงยากสมันบ่เลี้ยงหลาน
โน้นซ่อนตัว อ้าปากขึ้นซักพร้อม
ใครมาได้กสิซักวันนั้นบ่
ซักบัดนั้นทุกทีเลย ตั้งแต่ว่าเลี้ยงยากบ่ อีตายให้นั่งก็บ่ได้ถามจักเทื่อละไผก็ได้ โต๊ะก็ได้ เมื่อเมื่ออยู่ ตั้งบ่เทียงเนาะ เห็นไหม วางน้ำตั้งน้อยนะบ่ มันเหี่ยวขักแห้ง
เก็บกระทะเล็กเขาก็จังสี่แล้วก็ต้องสะบัดเออ โอ้ ออกข้างนอกสลาย ง่ายมากเลยเป็นยังไงบอกยากบ่
หน้ามึน ปากเปียกแต่น้อยง่ายขึ้นมาเลยติ
มึนขัดซ้ำไหนจะควบมึนขัดเปรียบควบมึน
สุดยอดเลยบ่ต้องห่วง จนว่าอีหาอีสาหลานผู้อื่น
อย่าบอกผู้อื่นอย่าบอกให้ผู้อื่น
โยตามความจริงเลยคน เล็กน้อยไผมันบ่ดื้อบ่มึนกัน มันก็สุดยอดมึนกันนั่นก็เขาสิสั่ง
พริกไทยครับ
โอ้ดอกมันคือแทงใส่รุ่น
เดี๋ยวที่เด็ดเคล็ดลับ หัวมันกุ้งอ่ะหัวกุ้งตรงมันตอนแกะกุ้งนะผมก็เอามันมันไว้นะครับ
เอ๊ะมันกล่องมัน เออ
ตีปั๊บ
อยากไป
<laughs> ไปทางไหน
ก็ดีนะไปกินกับข้าวเจ้า ดอกผักว่าไปเขาตู้ไว้สิลัน
เขาอยู่
โอ้อร่อยจอยเลยอร่อยเลยอร่อยจังเลย
นี่ก็
อร่อยจังเลย
ชิมไป
เอา
<laughs>
อืมก็ดี
รสชาติ